สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาดูความคืบหน้าของบ้านอาอ้อยอีกนะคะ ติดฝ้าเพดานแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ห้องโถงนะคะ ติดฝ้าเพดานละ แล้วก็ ห้องคุณยายค่ะห้องคุณยายก็ติดฝ้าแล้วนะคะ
สวยๆฟางเจ้าเจ้าเจ้า
นี่ค่ะ นี่ ติดฝ้าเพดานแล้วนะคะ ห้องนี้ก็ติดแล้วค่ะพี่น้อง ห้องนี้ก็ติดฝ้า
เดี๋ยวโจก็ของน้ำเตี้ย
นี่ ติดฝ้าเพดาน
ก่อนว่าสีหน้าบ้านได้เดี๋ยว อันนี้ไปเขานี่ออกแค่เดี๋ยวตู้ออกมา
นี่ค่ะพี่น้องนี่
ตู้ใจ เออผมไม่ได้ท่าท่านก่อน
ง่ายตัวมากจากห้องต้องห้องนั้น
คือ
มาได้แล้วบอกลูกหลานที่เรารถมาใส่เอา ก็จะได้เก็บฝ้าทั้งสองห้องไม่มีตู้แล้ว นี่เขาบีเจโจ้แล้วข้างหน้านี้
สวย
นี่พี่น้อง
พี่สาวยังย่อเลยว่ะ เร็วเลย
นี่ค่ะมือติดมือนี้พี่น้องฝ้าเพดานได้3ห้องนะคะสร้างเฮ็ดนะคะ ความคืบหน้านะคะ
ห้องแถวนี้
ชมไปกับอาอ้อยนะคะ อาอ้อยก็ได้มาชมแล้วก็ห้องน้ำนะคะห้องน้ำ ห้องโถงกับปูกระเบื้องนะพี่น้อง ปูกระเบื้องคางนะคะ ปูกระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องแต่ว่าพื้นยังบ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง ฝ้าเพดานสวยมากนะคะ
เสียที่ไปเสียกว่า
ค่ะพี่น้อง อาอ้อยได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ข้างในเพราะว่าข้างนอกนี่มันมืดค่ะพี่น้องเพราะว่า สร้างเขาต่อไฟฉุกเฉินมาไว้แค่นี้นะคะ ดูอันนี้ความคืบหน้าก็ได้เฮ็ดฝ้าเพดานค่ะพี่น้อง ฝ้าเพดานนะคะ ของโถงแล้ว แล้วก็ห้อง ของคุณยายสร้างไฟก็มา ต่อฟืนต่อไฟไปแล้วค่ะพี่น้องต่อไฟไปแล้ว
ห้องน้ำสวยใช่นะ ห้องน้ำ
ห้องน้ำนะคะ เดินไฟไปแล้ว เดินไฟเรียบร้อย เห็นพี่น้องมันมืดค่ะพี่น้อง ก็เลยไทย ทางมาเดินไฟ ไฟเดินเป็นจุดเป็นจุดไปแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยความคืบหน้านะคะบ่ได้ไทยให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าวันหยุดสร้างหยุดวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง หยุดวันอาทิตย์ อันนี้ยังบ่สมบูรณ์ค่ะพี่น้องเพราะว่าสร้างตรงท่าสีอีกค่ะแล้วก็ปิดรอย ตะปูอีกค่ะพี่น้อง ยังบ่เป็นทางการนะคะอันนี้ เฮ็ดแล้วมื้อนี้ค่ะอาอ้อยก็เลยให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมไปกับอ้อย ให้กำลังใจอาอ้อยนำกันได้จ้าเด้อ อาอ้อยก็ดีใจค่ะขอบคุณพี่สาวนะคะพี่ต้อย กับพี่เขย เจนเซ่น พาลาเจนเซ่นนะคะขอบคุณมากค่ะพี่น้อง ดีใจ เอื้อยกระถามยายตลอดว่ามักบองามบอ ทุกคนเนาะลูกเต่าเฮ็ดให้ดีใจค่ะพี่น้อง อันนี้กระเบื้อง ของน้ำนะคะสีห้องน้ำนะคะ เหลือฝาเพดานของน้ำนะคะ สวยงามมาก กระเบื้องยังบ่ปูค่ะพี่น้องกระเบื้อง